งามอยู่งามอยู่ เก็บเก็บจักรอบแล้วก่อ
มัน ว่ามันหกรอบเจ็ดรอบแล้วติ
อืม
เจ็ดรอบแล้วติ
เจ็ดรอบแล้วติ
แม่น
อ๋อ โอ้ งามงาม เที่ยวก่อนได้จักหมื่นก่อ
เที่ยวที่แรกได้สี่หมื่นเนี่ยลองนี่กับลองนั่นแม่นี่แม่ดำหน้าเขาจะได้บ่
อ๋อ สองร่องน้อยๆเนี่ย
แม่นดำหน้าเขาจะได้บ่ห้าพันบ่คันออกสองอันนี่
<laughs>
ดีใจหลายแม่กูได้สี่หมื่นเนี่ยก็ยายเป็นผู้เก็บเงินเนาะเพิ่นเพิ่นโอนเข้าบ่ได้ก็ให้ลูกสาวไปเอามากูสิเก็บร่องบ่จะได้หลายปานใดพะนะ
อืม
บัดที่แล้วมาแม่ได้เงินตั้งว่าสี่หมื่นถ้ายายขายน้ำบานเฮาก็บ่บ่นับเด้เอาตั้งแต่หมู่เพิ่นโอนเข้าให้
อื
มันนี่ว่างวดที่สองนี่บางทีมันอยากเป็นโรคได้ได้สองหมื่นกว่าอันนั้น
มๆๆ อา ๆ
นี่งวดนี้เขาก็ ว่าให้เราฟังบ้านเขาก็เริ่มเก็บเงินได้เจ็ดพันแล้วนี่ งวดนี้งวดอยู่เดี๋ยวนี้
อ้อ
สว่ามันมันเบิดสว่ามันเบิดงวดมันสิบ่ได้หลายเติบอยู่ตีกันเลย
เออ งามอยู่ มัน มันสิได้เก็บโดนอยู่
เก็บโดนอยู่
อืม อย่าให้มันเป็นโรคหั้นล่ะ ยามนี้มันบ่เป็นโรค มันบ่คือยามฝนดอก
แม่นยามนี้มันรักษาง่ายกว่ายาม
อารักษาง่ายยามนี้
ก็เลยว่า เขาบ่ต้องเฮ็ดนาเลยสองอัน
หม้องพู้นจักงานก็นางานหนึ่งคือกันติ
ก็ก็ซ้ำกันนี่เลย
ส่ำกัน อ๋อ ว่าปลูกสองงานได้เงินเป็นสามสี่หมื่นก็ดีแพงแล้วตั่ว
แต่ว่าเที่ยวที่แรกดีใจหลาย จะได้เงินมาปานนี้กันเนาะบักพริก
อ๋อ
เพิ่นก็มารับมารับเนาะแต่ว่าสิบมื้อมันให้เก็บเทื่อนึงเนาะงวดที่แรกก็ดีใจหลายมื้อใดเพิ่นให้เก็บพริกดีใจเลย
ปลูก <laughs> สิได้เงินใช้แล้วว่าติ <chuckles>
สิได้เงินใช้ตั้งท่าแล้วตั้งท่า
เออ
ดีใจ
อ้อ เก่งอยู่นี่ ปลูกพริกเก่งอยู่นี่ ต้นมันงาม
เริ่มที่แรกเฮ็ดดอกไม้ดอกไม้ยายปานบานศาสตร์เนาะเพิ่นปลูกมาโดนแล้วเพิ่นเลยชวนให้ไปเบิ่งของเฒ่ารุ่นติ เพิ่นเอาบักพริกไปส่งเริ่มเฮ็ด
อืม
เริ่มไปนำเพิ่นมานี่ไปเห็นแม่เฮ็ดจังไดกูก็ต้องเฮ็ดแท้ๆเออดีใจหลายเห็นเพิ่นเฮ็ดได้งามมานี่มาฮอดบ้านนอนบ่หลับเลยมีแต่อยากเฮ็ด
<laughs>
พะไยจังไดเจ้าก็ต้องเฮ็ด ไปหารถแมคโครมาสะโคสาวอีกเลย
เออ
โคก็มาสะมาสะอันนี้รถมาซื้อ วันนี้ก็เข็นขี้ดินเขาไปถมอีกเข็นขี้ดินทรายไปถมดินเหนียว
อ๋อ มันมีทางบ่ คือ โค เข็นไปได้ เข็นดินไปถม
เข็นดินนี่แหล้วข้าง
อ๋อ
เขาก็ลงให้หน้าไปนี่แหละว่าแรงนี่ว่าสิคันมันเบิดงวดนี่ว่าสิถมอีกโน่นนั่นเจียวดินทรายไปถมอีก
อืม
สิได้ถมแต่โน่นนั่นโน่นนี่สิได้ถมมัน ดิน ทรายอยู่นี่
ปลูกซ้ำได้อีกอยู่นี่
อืมก็เพิ่นวาจั่งซั้นล่ะว่าซ้ำอีกได้อยู่
อืม มันน้ำบ่ขังมันดีแล้วหม้องนี้
น้ำบ่ได้ขังดอกยามฝนก็บ่ได้ขัง
โอ้ ดี ๆ ๆ ยายได้อาชีพเสริมแล้ว อันนี้บ้าน บ้านลิ้นฟ้าเดะเนาะ
ดำขวัญ
บ้านน้ำขวัญ
เฒ่าพ่อหมอนเลาเป็นคนบ้านน้ำขวัญ
อ้อ
แต่ว่าตัวนี้เป็นบ้านน้อยเหลิงแต่ว่าที่หน้าเลาเนี่ยมันติดบ้านน้อยเหลิงนี่บ้านน้อยเหลิง
อืม
คุณบ้านอยู่บ้านดำขวัญบ้านที่ออกมาบางหัน
อ๋อ บ้านน้ำขวัญ
บ้านดำขวัญ
โอ้ งาม ๆ งามอยู่ยาย งามคัก ลูกก็ดกอยู่
มันนี่เพิ่นอยากได้หน่วยสุกเด้บัดนี้ อยากได้หน่วยสุกให้อยากให้ปล่อยให้เอาหน่วยสุกหน่วยสุกมันแม่ค้าต้องการหลายพะนะ
อ้อ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้โลเท่าใดเดี๋ยวนี้
หน่วยสุกอะ
อา
เขาก็ส่งเลาไปเมื่อวานนี่สองงวดมันสิได้ห้าโลหนึ่งหน่วยสุกอะตอนนั้นมันเก็บตั้งแต่หน่วยเขียวหน่วยเขียวเริ่มแรกก็สี่สิบบาทอยู่
อ๋อ อ้อ ๆ โอ๊ย ดีแล้ว ได้ สามสิบบาทก็ดีพอแรงแล้ว
อืมเริ่มที่แรกสี่สิบบาทต่อมาต่อมาก็สิมาสามสิบสามสิบกว่าบาท
อืม แต่ว่ายาม ยามแล้งมันเฮ็ดง่าย แต่ว่ามันหั้ง อั่น ราคาหั้นบ่ดีคือยามฝนปานใด ยามฝนราคาสิสูงหลาย แล้วบางปีมันเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ พู้นตั่ว
งวดที่แรกเนาะปลูกให้เพิ่นห้าสิบบาทอืมจั่งได้หลายแท้วะพริกเขียวเพิ่นเพิ่นเอาไปขายให้ได้โลละห้าสิบบาท
เออๆ เออ โอ้ งาม ๆ ๆ บักพริกงาม แสดงว่าเริ่มมีฝีมือแล้ว อย่า อย่าไปหยุดเด้อ เริ่มมีฝีมือแล้ว
คิดว่าสิบ่หยุดคิดว่าสิเฮ็ดเล่นต่อไปเรื่อยๆอยู่คัน <laughs> คันมีแรงสู้
อืม นี่บัก เอ่อ ก็ ก็ฉีดยาตลอดแม่นบ่
ก็บ่ตลอดปานใด
มันเริ่ม มันเริ่มนั่นแล้วเด้อ ระวังเด้อนี่ มันเริ่มมีแมงลงแล้ว มันเริ่มเจาะแล้ว ต้อง
เออสั่งยาให้อีกเมื่อวานนี้
มันเป็นแล้วกำลังไล่ออกอยู่นี่ล่ะ
เออ ๆ ๆ ระวังระวัง
เมื่อวานนี้สั่งยาให้
เพราะว่ามันสิชะงักเลยเดะ
จ้า
เออ
ครับ หวัดดีครับ โอ้ งาม ๆ ปลูกพริกงามคักหลาย
มันหลายรอบแล้วมันเลยอยากหลอดแล้ว รอบที่เจ็ดสิบแปดแล้วมั้งนี่
อืม อ้อ ๆ
เจ็บอ่ะ
อ่า
แม่น
แม่น
เจ็ดรอบแล้ว
รอเจ็ดรอบ
อืม
นี่น้องชายนี่ก็เฮ็ดนำกันนี่
เฮ็ด
สวน
อ๋อ
ผู้ละเจ็ดรอบแล้ว
พริกคือกันจ้ะ
พี่กับน้องมีพี่กับน้องนี่ล่ะเฮ็ดอ่ะ
เก็บอ่ะ
อืม
กำลังอันหน่วยออกดอกหลาย
เอาเพิ่นกำลัง
มาเก็บหน่วยอันใหญ่มันออกมาหน่อยๆกำลัง
แม่น
เพราะอาจารย์ไม่พามาว่ามันสินั่นล่ะเด้เนี่ยว่าซั่นพากันนั่นเด้อซั่นน่ะ
ไปดูซิแม่หนูอัน แม่กุหลาบอยู่หรือเปล่าโทรไปไม่มีใครรับเลยค่ะ
อืม
พยายามมา
มันเริ่มนั่นแล้ว มันสิได้เก็บโดนอยู่ หน้าแล้งมันได้เก็บโดนอยู่ดอก งาม งาม
แย่
มันสร้างเก็บหน่วยแดงมันก็บ่ได้มันก็สิได้โดนบ่หน่วยแดงคราวเดียวมันสิบ่สุดบ่แต่ว่าให้เก็บหน่วยแดง
ตัวเอ็ดเป็ดอัดปาก
แต่เก็บหน่วยเขียวก็อาจสิได้โดนอยู่
มันจะมาขาบ่ตายเอ้ยหนังเหนียวเสียบ
หนังเหนียวเหนียวนี่ดึงดึงดึงจังได ไหนก็บ่อยากขาดเด้
เออ
มี
ขาดอี
หนัง
แต่เราให้
ปิง
เหนียว
ปุ๋ย <coughs> เราให้ปุ๋ยให้มัน ให้มันถึง
มื้อนี้ว่าสิไปใส่ปุ๋ยสวนนั่นล่ะเลาว่าเมื่อวานนี้ให้ใส่ปุ๋ยอีกมันสิบ่มีพริกขายปีใหม่พะนะ
ปุ๋ย อืม
ก็ใส่อาทิตย์ละเที่ยกันเด้อ
อืม ๆ แม่น อาทิตย์ละเทื่อเลย
ใส่อาทิตย์ละ ใส่อาทิตย์ละเที่ย
ถ้าเก็บพริกเขียวมันก็สิได้โดนอยู่เออเก็บพริกแดงมันห่างแหมเป็นเดือนนึงได้เก็บทีหนึ่งเนาะพริกแดงแหม
ถ้าคันหน่วยมันน้อยแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็อยากได้หน่วยแดงหน่วยแดงมันได้ใช้อั่นหลายสมดุล
อืม
เขาเจ้า
เนื้อแดงน้ำหนักมันก็ดีแหน่ น้ำหนักมันก็หลาย พริกเขียวนำ
แต่ว่าของอั่นแม่กุหลาบนี่
นี่แหมเสียว่ามันเบิดอายุมันมันสิบ่ขึ้นสูงติสิเก็บยากเด้บัดนี้เนาะ
ใส่ขึ้นสูง เจ้าบ่เห็นติข้อยอั่นน่ะ ช่วงนั้นน่ะ
นี่แหมมันสิขึ้นสูงท่วมกายหัวเราสูงเลย
อ้าวข้อยช่วงอยู่ไร่นั่นน่ะแหม อยู่ไร่ป่าบักถั่วดินน่ะข้อยจะว่าได้ปีนขึ้น
อืม
มามาแตะบ้านไหนก่อน
ภูนี่ขึ้นเก็บ
ผมมาแต่อุดร
แต่อุดร
มา มา มื้อวานมาสกล มานอนอยู่สารคามมื้อคืนนี้ มาฮอดค่ำค่ำ
อยู่อุดรอยู่อำเภออิหยังวะ
อยู่ในเมืองอุดรน่ะครับ
อำเภอในเมืองอุดรโอ้ว่าว่าสิถามมีพ่อใหญ่ๆอยู่หั่นเลาอยู่อำเภอท่าสัง
เพิ่นเป็น
วัดบ้านท่าสัง
บ้านท่าสัง อืม
มาชมซื่อๆรึเป็นนั่นจั่งใดจ้ารึเป็น
เพิ่นก็เป็น
อาจารย์
เป็น
สวนพริก
นั่น
วิทยากรบ่
เพิ่นเป็น
แม่น แต่ แต่ก่อนก็คุณธีรภาสเลามา มาเฮ็ดนำ
อ๋อ
เริ่มแรกเฮ็ดก่อนหมู่เลยติ
ผมล่ะเป็นผู้ต้นสายในภาคอีสานนี่
ชื่อชื่อว่าอาจารย์หยังจ้า
ชาติกล้าครับ
ก็ถ่ายลงยามใดก็จะว่าผู้ใดแหน่ล่ะเนาะเราก็บ่รู้จักเราเออ
อืม รู้จักแต่หมอพริกกับผู้นี้กันแหล้วกับเออกับเจ้าพ่อใหญ่ธีรภาพ
บ่ บ่ค่อยมา ผมบ่ค่อยมาดอกเดี๋ยวนี้มีแต่ปล่อยให้คุณหมอกับ
กับเฒ่าศรี
สีเขาแท่นเสาแท่นสิ
คุณ
มันหก
คุณธีรภาสกับ
มันหกก็เพียงว่าตัดหญ้าตัดบ่ได้ยัน
คุณหมอ
อย่ามันอันนี้ขาด
บ่งคืนนี่นี่
นี่ก็บ่งด้วยยันหนูเบิ่ง
มื้อเช้านี่ไป
สีขาบ่ว่ามันมีบ่งมัน
โอ้ไปสีขาออกไตอยู่นำอันน่ะผ้าแหม
ใต้ผ้า
แมง แมง มันยาม ยามนี้มันน่ะบ้งหลายตั่ว
ใส่อยู่ใต้ผ้าเสียมสับเอาสับเอาตัวเอเป็ดอาลาดแหมเหลือหนังเหนียวๆน่ะ
เนี่ย ปล่อยปล่อยไปกับน้ำอะเลาแนะนำยาถามยาเลา ปล่อยไปกับน้ำเลย
บ่อยาก
อ่า
บัดนี้มันกัดหน่วยบักพริก
ยา
แม่น
จะหดนั่นแหล้ว
ปล่อยไปกับน้ำเลย
ก็สิ พ่นแต่แล้วแต่มันปล่อยน้ำน้ำมันก็ปลีหันมันก็อาจจะ
พ่น
มันอยู่ใต้ผ้าแหม
ตายอยู่
บ่ มันไปอยู่เพี้ย อยู่ข้างในพู้น
แมลงมัน
ครับ
มันอยู่ใต้ผ้า
ออกมา
แต่ยามคืนมันสิขึ้นมาแล้วล่ะนี่
แล้วมันบ่ตาย
ครับ
จ้ะ
อากาศร้อนมันสิหลบลงไปดิน
อันนั้นยามมันนี่บ่เห็นมันน่ะบัดยามมัน
ครับมึ ว่านี่หกส่วนเพียงหัวเข้าเลยยา
เปิดผ้าออกโอ๊ยเอดเป็ดอาดปาดอยู่คนนักเก็บกระเดียม
ต้องปล่อยไปกับดินกับน้ำนำตั่ว ปล่อยกับดินนำน้ำ
ยาบ่จ้ะ
แม่น ยาฆ่าหนอน ปล่อยไปกับน้ำนำ แล้วก็ฉีดพ่นนำ
มันอยู่ใต้ผ้านี่ล่ะมันคือบ่
นี่เมื่อวานมาโอ้ดกคักปีนี้เพิ่นว่า
มันสิแม่นอยู่เดะเนาะเราปล่อยน้ำปล่อยยาเข้านี่มันสิถูกมัน
อืมแม่นอีหลีเดะดกคัก เออ
ถามเลาว่ายาที่ปล่อยไปกับน้ำ
มัน
ยาอิหยังว่าซั้น ถามเลา
อืม
มันมียาปล่อยไปกับน้ำ
คือว่ามันสิดกอยู่นี่มัน
เนาะเราฉีด ก็ลบก็ลบไปอยู่ข้าง
สิดกอยู่อย่าให้แมงเข้าแค่นั้นล่ะ อย่าให้หนอนให้แมงเข้า อย่าให้มันเป็นโรค
สั่งอันเอียงก็
มันสิได้เก็บอีกโดน
เทิง เทิงเริ่มดกเทิงหน่วยก็บ่หลอด
ดกคักอีหลี
อืม
หน่วยยังใหญ่อยู่นี่
ปีนี้ ปีนี้ดกดกแบบหน่วยบ่หลอด
ใช่ไหม
เอาผมบ่งามปานนี้ดอกแต่ว่าหน่วยดกจนล่มจนงาสิหักพู้นแหล้ว
ดกจนว่างาผ้ากองลง
ไม่เตะติเพิ่นเอามาให้เมื่อวานก่อนนี่
อือ
อยู่หันกระดกคักดกแน่อีหลีมีแต่หน่วยใหญ่ๆขนาดเก็บรอบเก็บแล้วก็ยังใหญ่คือเก่า
โอ้งามงามเป็นตาได้เงินอยู่แบบนี้
แต่เราใส่ปุ๋ยได้
เราย่านบงลงมาสิทางยาน้ำมันหมดนี่จากเขาบ่แล้วซ้ำมื้อนั้น
อือต้อง
นั่นเด้อยู่เครื่องข่อยเปล่ามาหยังข่อยเซาได้ตัดแล้ว
โอ้ยไปล่างจากเงาละมัน
เดี๋ยวมาได้เดี๋ยวของเจ้าใส่สองที่ของข่อยมันใส่สองที่
เปิดฝาเบิ่งได้ไหน
ต้อง
เอาเครื่องนั้นตัดลงซั่น
เปิดขาดฝาดู ค่าเกี่ยวเขาบ่มีเวลาดูแลมันว่ามัน
เออ
ให้มันหมดแน่มัน
ก็สั่งยาให้
มันมียา ยาที่ปล่อยไปกับน้ำ แล้วก็ยาฉีด อือ เอาอยู่อยู่ดอก
เวลาเราขีดข้างบนมันก็หลุดไปลงทางล่างบัดยามลมมามันไต่ออก
แม่นเราต้องปล่อยไปกับน้ำนำ
เพิ่นว่าอัน
ตายยากอีหลี
เออ
ไม่เทศมันตีอัน มันอันอันเพียมันสิลง เพิ่นว่าเผากันไว้สีเศร้าสีแรง
อืม เราต้องป้องกันตลอดตั่ว เผลอบ่ได้ เผลอนี่
คือบ่ได้อีหลีล่ะปีกายนี่ถูก
ว่าบ่อยากให้มันงามเกินแต่มันงามเกินมันบ่เห็นยามบงยามนั่นลงมันเอาบ่ได้แหม
ปีกายของผมเด็กน้อยไว้ให้เขาเก็บผม <laughs> เปิดลงแบบนี้เลยนะ
ดึงลาก มันเก็บบ่ได้กองลงหมู่ลงเก็บเอามันต้นสูง
อืม
มันหมู่เก็บลงมานี่
หลาย แต่ว่าปีกายนี่หน่วยบ่ดกแต่ว่าปีนี้โอ้อัศจรรย์เลย
บีออก ว่ายังวะ
พัน
ปีกายดูใบวะ
อัมพวาพัน
เออ
ที่กายได้พันอัมพวาโกมันสูงไง
ปีกายนี่ ปีกายนี่อัมพวาโกแต่ว่าสูง
บ่ติดลูก
อืม
ซื่อๆบ่บ่มีหน่วยติดแต่ว่าปีนี้พอใจคักอยู่
ดอกดอกนี่ขาวจากฟ้าเนี่ยมันเช้าเขาไปนี่มันขูถิ่ม
โลน อันนี้พอใจคักอยู่
ถามว่าเอายาหยังแทน แล้วก็ว่า มันบ่อากาศมันบ่ให้มันบ่รับ
อยู่หันกะดก ดกคือกันล่ะจั่งซี้ล่ะแต่ว่าหั้นต้นบ่งามคือจั่งซี้แต่ว่าดกคัก
อืม อืม
โทรไปปรึกษาเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่า
ลางต้นได้ต้นละสองข้อยว่ามันได้ต้นละกิโลพู้นล่ะ
ต้นมันรับบ่ได้แหมมันแดดเกินมัน มันก็สิเอาต้นมันไว้ก่อน
เออ ต้นละกิโลทำไมต้นละสองโลพู้นซ้ำบุ
ว่าซั่น
ดีแล้วดีแล้วเก่งอยู่นี่เก่งแล้วเก่งแล้ว
ดกคักดกแน่ล่ะมันหน่วยใหญ่
ปลูกได้ส่ำนี้
เออ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่แล้วก็ดก
มันห่างอยู่แล้ว
ไกลของข่อยมันห่างบ่ไกลนี่ได้เก็บ
ข้อยว่าแม่นอั่นข้อยว่ามันได้ต้นละกิโลสองกิโลพู้นล่ะ
มันบ่ห่างโดนจักเที่ยมันของข่อยมันเลยได้
ขนาดขี้ละลายจั่งใดจั่ง
อันนั้นมัน
คราวเดียวเต็มคุคราวเดียวเต็มคุ
อืม ถ้าเฮ็ดงามจั่งซี้นี่ น้ำ น้ำหนักมันสิดี ได้ ได้ ได้จั่งซี้ ต้นมันอย่า อย่าให้มันหลุดกว่า กว่านี้
อ่า
น้ำหนักสิดีเก็บได้โดน
ต้นบ่สูงปานนี้ดอกแต่ว่าหน่วยนี่ดกคักมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่
อืม อืม
ว่ามันมันน้ำบ่พอเหรอ พูดมันลากมาแตะบาดาลขึ้นมาทางนี้
มันลากไกล
ก็ปล่อยมา
อยู่หั้นมันนั่นอยู่อยู่หั้นมันโซลาร์เซลล์มัน
โอ้ยอยู่หันมัน
ของ
เอาเท่าใดก็ได้
มีแต่โคนแหล้ว
ผู้หนึ่งสมาชิกผู้หนึ่งยุค
เจาะบาดาลบ่ได้บ่
<laughs> มันถึงน้ำหลายคน
ยุคฮะ
เจาะบาดาลบ่ได้ติ
กับบาดาลนะครับยุค
ติ
มันมันลากมาแตะพุ่นไหม
บ่ดาดแต่ว่าใช้ไฟเพิ่นบ่ได้โซลาร์เซลล์
ไปแต่ใส่ไฟแล้วบัดนี้ก็
อ๋อ
ปล่อยมามันก็ฝุ่นมันก็บ่ทัน
ยายหนึ่งนั่นเขาใส่
มันหลาย
น้ำสาเขาแล้วเขาสูบแล้วเขาปล่อยลงสาโซลาร์เซลล์เขาปล่อยลงสาอันนี้เขาดึงขึ้นมันก็งามกว่านี้
อืมใช้โซลาร์เซลล์เอา ประหยัด อืม น้ำได้ ปุ๋ยได้ มันก็งามเท่านั้นล่ะ รักษาโรคให้มันได้
บ่ยากติดเราติดหน่วยมันบัดนี้มันติดยาก
โอ้ยปีนั้นทำนี่เราพุ่นขี้หมูใส่ย้ายนี่เขาโรงพยาบาลสารคาม สามสี่คืนกลับมาเว้ยเพียลงจกเข้าไปเจ็บ
<chuckles>
อันนี้บ่เอาเลยกินหยังก็บ่เอา
ติดแขนดำปื้อโอ้ย
เผลอบ่ได้แหล้ว
ได้ชิมไม่ซื้อ พุ่นขี้หมูมันมันอวบเกินไหม
มันอวบเกินแล้วมันเป็นเพลี้ยลงลง
มันเพียมันมันหวานเนาะคล้ายๆกับมันหวานไหม
อืม เพลี้ยมันมีนี่ ขี้มันหวานตั่ว เยี่ยวมันหวาน มดขึ้นนำแล้วแพร่ไปเร็วล่ะบัดนี้
อันบ้องกะหูจักหูจักได้แหนกินแต่เปียกจงในกับขวนติดไว้
อืม อย่าอย่าให้มันลงหนอน
มื้อเช้า
อย่าให้มันลงเด็ดขาด
มื้อเช้านี่ไปส่องเบิ่งเห็นกัดตั้งว่าหลายหน่วย
กัดกินแต่ว่าขวนไหม
ย่านเนี่ยย่านแนวเดียวน่ะว่าว่าไม่อื่นหรอก
แล้วพอไปอั่นคุมดึงออกแต่ละเหงาละเหงาเปิดเบิ่ง
ถามเลาเอา ยาที่ปล่อยไปกับน้ำนั่น ฆ่าหนอนฆ่าแมง
เปิดเบิ่งอันนั้นแล้วจั่งใดเอดเปียดอาดปาดเลยใส่อั่นขาน่ะเว้ยนั่นน่ะ
เพราะว่าถ้า ถ้าฉีดแต่ข้างบนมันบ่อยู่เดะ
จ้ามันเอาอยู่อีหลี
ฉีดข้างบนบ่อยู่ต้องต้องต้องปล่อยไปกับน้ำนำ
ฉีดข้างบนมื้อวานมื้อก่อนก็ฉีดข้างบน
อันตอนนี้ปลูกบ่พี่กะ
ผมมีแต่ส่งเสริม ผมบ่ได้ปลูกดอกถึงช่วง
ที่
ว่านก็เก็บหน่วยถูกให้เพิ่นแต่ว่าถูกไว้เองมันบ่พวกเก็บบ่เบิ่งซื่อ
อือ มันนั่นซื่อซื่อดอก มันเก็บบ่
เก็บถุงมือแดงถุงมือตัวนั้นแดงบ่หลายแดง
หมู่หน่วยกำมันเฮาบ่เห็น
อืม
เนี่ยอย่างเนี้ยมันจีโพดมันสิเป็นมันสิใหญ่ให้บ่
ปล่อยมันเลยครับ บ่ บ่ต้องไปนั่นมันดอก
มันรกโพดไหม
เราให้ปุ๋ย ถ้าถึงมันก็ไงใหญ่คือเก่า อยู่กับปุ๋ย อยู่กับยาเราดอก
ว่านเอาฉีดน้ำหดซื่อๆแล้ว มันแห้งหลายบาท
ปุ๋ยทางดิน
ฉีดน้ำหดดอก
ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางดิน ฮอร์โมนที่เพิ่นแนะนำหั้นล่ะ
เมื่อข้าเกี่ยวเขาปล่อยน้ำใส่
ยากเกี่ยวข้าว
แล้วล่ะบ่ข้าวบัดนี้
อันก็แล้วแล้วก็เฮาก็
แล้วแล้วครับ บัดนี้
อ๋อ
แล้ววาง
อึมน้ำบัดนี้ลมพัดมาโคน
มือสองมือนี่ เลยบ่ทันได้เซาเมียอยู่
อืม
พอตั้งแต่สิหันหน้าใส่ป่าพริกนี่
โคนแล้วลมแห้งไหล
พอแต่สิหันหน้าใส่ป่าพริกมื้อวานมื้อก่อนนี่เอง
อ้อ
แต่กี้งมนำแต่ข้าวแล้วดูแลบ่ทั่วดูแลบ่ถึง
ย่านแนวเดียวนั่น ย่านตะเพียแล้ว
หนอนกับเพลี้ย
อยู่ดอกบ้งเราพอสิเอาได้อยู่
ยาต้องระวัง ต้องฉีดทุกอาทิตย์โลด สามสี่มื้อลงเรื่อยเรื่อย สลับยา อย่า อย่าใช้ยาเก่ามันดื้อยาเดะ
หัวก็มีก็ เข้าดาวประจำแล้ว
เคาท์ดาวน์แหน่ ไมเทสแหน่ พวก หมู่นี้ ใช้สลับกันเรื่อยเรื่อย อย่าใช้ยาซ้ำซ้ำ
ผมได้น้ำกันเจเดียวดิเป็นหยังบ่
บ่ควรสิผสมนำกันหลายดอกครับ มันเปลืองเรา แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันดื้อยา
แต่ว่าโปะผสมเศรษฐกิจอย่างแปดอย่าง
ยาฆ่าหนอนนี่ใช้อย่างละเทื่อ อย่างละตัวไป อย่า อย่าไปผสมกันพร้อมกันหลายตัว
รู้ๆแล้ว
เออ ยาอย่างอื่นได้อยู่ ยากันราจั่งซี้ ยาฆ่าหนอนนี่ผสมกันได้
เอามีลาบเอาออกในเปียงเงานี่มาเป็นตาคันแขวแต่มื้อเช้าเขาไปคุ้มดึงออกโอ้ยจะว่า
ผมมัน อหย่างล่ะ
เออนั่น เอาออกแหน่มันดูดกินปุ๋ยเราหมดก่อนนั่นบักพริก เป็นตาซังคือหยังหญ้าเนี่ย
อ๋อ
อย่าให้ขาดยาให้
ไพลินดาเบนติกับอีหยังล่ะ
ไพริดาเบน
ครับแล้วก็เข้าดาว
เออ อย่า
ไม่เสียนี่แล้วใส่น้ำกันสามสี่อันใส่อะไรยังละสั้นละสั้นเลย
โอ๊ย
มันมีแต่ยาอันแห้งหมดตัวนะ
เขาเจ้าแนะนำจั่งซั้นบ่
บ่
บ่แล้วมันบ่มีเวลา
<laughs> คือเฮ็ดคือเฮ็ด
โอ๊ย
มันบ่มีเวลาเนาะ
ไปอ่ะ
บ่ อือ บ่ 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 เขาเจ้าบ่ให้ผสมนำกัน
เพิ่นว่าให้ใส่ทีละอย่าง
เพิ่นบ่ให้ผสมกันดอกสวนหมู่นี้
ให้สลับ
มันบ่มีเวลา
พากันมักง่าย
บ่มีเวลาเฮ็ดมันเฮ็ดให้มันดื้อยาเดะหั้นน่ะ
อันเบิ่ง เบิ่งหมอพริกเลาเว้าอยู่เลาก็ว่าให้ใส่ทีละอย่าง
ผมได้สามหมื่นแล้ว
นึกว่ามันแนะนำจั่งซั้นสิ โทรด่าอยู่หั้น
อันอันผู้อันผู้สวนพริกนี่คือเฮ็ดเอา
โอ้ ย ไม่ได้เอาเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้แนะนำดอกแฮ่งคือเฮ็ดเอา
อันเอียงละเพิ่นเอียงกับเพิ่นต้องมาวันก่อนนี่ไหมไม่เจ็บสิ
ไนเตรต
ศูนย์มันว่าให้
ก็ใช้ ข้าวดาวก็ใช้ทีละเทื่อ
หามือ
อย่าไปสะ ผสมกัน
หามือเสียทีหนึ่งตอนหัวหน้าที่เราโทรมาว่าเอ้ยไม่ต้องไปเชื่อเขานะเอาเชื่อผมนี่มัน
อืม เชื่อคุณธีรภาสนั่นล่ะ
มันเป็นโรคแล้วเขา
เพราะว่าเราได้เข้าสัมผัสสวน
บ่เขาบ่เขาบ่ได้กัน
อ่า
มันเป็นโรคแล้วเขาฉีดบามือฉีดมือเว้นมือสองมือก็เท่าได้เขา
เราเราเราได้มาเข้าสัมผัสสวนบ่
เท่าอีหลีเลยนี่ไหม
แม่น
เซา
เขาหันยิกง้อหมด
อันตั้งแต่ตอนแรกเกิดอันอันปลูกที่แรกมันสิดอกอันเป็นขาวขาว
เนี่ย
ที่แรกเขาบ่ฮู้
ฝรั่งเนี่ยนี่
เออ
เป็นมันเป็นฝรั่งเลย
ปลูกปลูก
มันเป็น
ช่วง
ปีที่แรกมันเป็นหน่วยดัง
ขาว
ช่วงเขาพรรษา
หน่วยด่างใบด่างดอกด่างใบ
ดังคืออีหยังลวกแหม หลายซ้ำเด้
ใบยอด
ยอดกับขาว
เออ
ขาว
ยอดกับขาวเป็นฝรั่ง
คือฝรั่งนี่เลย
อืม
อืม
ขนาดหน่วยมันก็ขาว
ถ่ายรูปส่งไปให้
บัดนี้เอ่อถ่ายรูปส่งไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นบอกให้ยาจัดยามาให้
มันเบิ่งมันสั่งยามาให้ ฉีดสอง
ฉีด <laughs>
เพิ่นว่า
เปลี่ยนสีปั๊บเลย
แต่ว่าคนมาเห็นเอาจังได๋จังได๋บักพริกฝรั่งมาปลูก <chuckles>
ฉีดมือเว้นมือฉีดมือเว้นมือแล้วอ่ะ
ถ้าฉีดยา
ฉีดว่าอาทิตย์นึงก็ฉีดหาเที่ยว
มันก็เซาอยู่
เออ
พุ่นแล้ว
เจ้า
ว่ากลับ
มันขาด
อีหลีเอ้ายาเจ้าไหนจะมาดี
มาบัดนี้ ผู้ใดมาเห็นว่าอุ้ย
<coughs>
บักพริกฝรั่งบัดมันเป็นมันเป็น
มันขาดมันขาดแคลเซียม มันก็เลย ก ด่าง มันเลยขาวหัว
เออมันมันแม่นคำเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นเว้า
ขาด
มันปลูกใส่ฝนนั่นแหล้ว
มันขาดแคลเซียม
แม่นอยู่ว่าปลูกใส่ฝนฝนตกฮึม
ฝนตกดินมันขึ้นไปแล้ว
อืมดินมันอึมอยู่หั้นแฮ่งคักฮอแต่เปลี่ยนสีซ้ำ
เพิ่นสั่งยามาให้สามอย่างสิ
ฮอแต่เปลี่ยนสีซ้ำยัง
ท่านพวกมา
ปลูก
ว่าเราบัดนี้
ปลูกไปเรื่อย อย่า อย่าหยุด อย่าหยุด กำลังมีฝีมือแล้วนี่
คิดว่าสิบ่ถึง
สั่งมาให้เนาะ
กันบ่เบิดแฮงโอ้ยก็เบิดแฮงเด้อคันดอก
สามคนสามชุด
อืม
ปรารถนา
อันใหญ่นั่นบ่ได้
ไหว้วอนอันไหว้พระเอาไว้ก็มีแต่
ใหญ่ปานบ่ได้
บ่ได้ของเราเป็นโรคเนาะ
ปรารถนาว่าให้มียามีแฮง
<chuckles>
แต่เราปลูกตะกอนเฮาพุ่นเนาะ
เราของเราบ่ได้เป็นโรค
เออ ของเราบ่ได้เป็นติ
นี่ก็บ่ฮู้เนาะคันดอก
โอ้ งาม ๆปลูกพริกงาม
วัดกันตะวัดกันเบิด
อันโน้นนั่นมันมาได้งานบางทีนี่เพราะว่ามันเป็นดินคู่สา
อ๋อ
ดินโคกหน้าจกมาแล้วมันมันเหมิดแล้ว
เออ
แค่นี้เอา ดินเขาไปอัดไหม
อยู่หันมันสิซ้ำ อั่น ซ้ำป่านั่นล่ะนั่น
อ๋อ
อยู่หันมันสิซ้ำป่านั่นล่ะแต่ว่าหน่วยมันน่ะดกคัก
ลงดินไหมอัดดินเขาไหม
หน่วยสิเป เป็นทุกใบทุกงามเลย ปากสร้าง
คนที่ปลูกหลายกว่านี้มีบ่
บ่จ้าก็มีพี่กับน้องนี่ล่ะ
อืม
นี่พี่กับน้องนี่ล่ะปลูกอ่ะ
อ๋ อ
มีพี่กับน้องนี่ล่ะ
ผู้คนผู้คนบ่หัวซ่าน้ำดอก
สามคนผู้ละพันกว่า ต้นเยอะแต่งวดก่อนผมปลูกสองพันกว่าเยอะปีกายนี่
อ๋อ
ปีกายนี่สองพันกว่า
พันดูใบ
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ดูไบบาดนี้
งามกว่านี้ละ
บาดนี้เลยอั่นปีนี้เพิ่นสั่งพันธุ์
สร้างบนหน่วยไม่หน่วย
เพิ่นเปลี่ยนมาพันธุ์ใหม่มาให้
ใหม่มาให้ อัมพวาอิหยังเกาะ
ไปสั่งมาแต่นั้นแล้วสั่ง
น้องบกคู่สามไหลเขากำลัง
ห่อมาห่อละยี่สิบต้นนี่โอ้ยก็
สั่งอันเบี้ยน้ำเล่าวอยู่หนองบกคู่เขาสิ
เป็นดอกแล้วไม่เอา
อืม
ปลูกสามไหล
มาให้
เขาสั่งเบี้ย
งามงามงาม มีฝีมือแล้วส่ำนี้มีฝีมือแล้ว
เราก็มีประสบการณ์ไปเรื่อยเรื่อย
อา
ตอนแรกก็ล้มลุกคลุกคลานคือกันน่ะ
อืม
อย่าหยุด อย่าหยุด
ล้มลุกคลุกคลานคือกันน่ะ ที่แรกก็ดาย ก็กำลัง
<coughs>
เราเฮ็ดไปก็เบิ่งประสบการณ์ไปเรื่อยเรื่อยว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งใดจ้ะ
เออ มันสิชำนาญไปเรื่อยแหล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้ว
หาประสบการณ์ไปนำ บ่เข้าใจตัวใดก็ถามเพิ่น เวลาเพิ่นมารับ
แล้วก็ติดตามเขาดีดี
อา
อืม
เออ เวลา
มาหาดีดี
มันเป็นยังไงอะ ก็ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็
พวกปุ๋ยก็มาดีพวกยาก็มาดี เพิ่นติดตามเฮาเพิ่นขายให้เฮาก็ได้มันดีเนาะกันดอกดีที่ว่าเพิ่งเพิ่นมารับของเฮาไปขายให้
อา
แล้วก็มาดูให้
เออเทิงเพิ่นมาดูให้
อืม
ปีนี้ว่าของตากวนขี้ร้ายหลายเลาบ่ไปไกล
ก็ให้เราฟังคุยให้เราฟังแล้วดกเลี้ยมยาบยาบมาบมา
เออ เออ ก่อนเลาฟังอยู่แม่นบ่
เคยไปประชุมอยู่ร้อยเอ็ดอยู่หั้นบ่ เคยเข้าไปในศูนย์
อั่นมื้อนี้เพิ่นไปไสบุโทรมาหาว่างหั้น เลาก็บ่บอกว่าเลาไปไส เลาว่า เอ้าแม่หลาไปไหน
อา
ไม่เห็นมีใครรับโทรศัพท์เลย แม่หนูไปดูหน่อยพะนะ
ยังมาโทรศัพท์เศร้าดังก็เลย
เก่งแล้ว เก่งแล้ว
หูคุณคุณ
เริ่มเก่งแล้ว
พอดีกับรถมาจอด